สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการลดหย่อนภาษีโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เคยเป็นเรื่องราวมาตั้งแต่ประมาณสักช่วงกลางปีที่ผ่านมานะฮะที่หลายๆคนสนใจที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็อยากจะทำนโยบายลดหย่อนภาษีเข้าไปด้วยนะครับ ที่จะได้เอาไปลดในส่วนของค่าใช้จ่ายภาษีต่างๆนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าในตอนนี้เดือนตุลาคมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้ว จริงๆเราต้องบอกว่านโยบายมาตรการการลดหย่อนภาษีของระบบโซลาร์เซลล์ภาคอยู่อาศัยนะครับ จริงๆมันมีการผ่านครม.มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนของปีนี้แล้วนะฮะ 2568 เนี่ยแหละนะครับ ทีเนี้ย หลายๆคนก็จะมองว่าใช้ได้แล้วใช่ไหม เพราะว่าพอผ่านครม.โหวตผ่านกันเรียบร้อยในสภาแล้วเนี่ยสามารถที่จะ activate มันได้เลยหรือเปล่า จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการออกราชกิจจานุเบกษามาให้สามารถดำเนินการใช้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยส่วนมากนะครับ ส่วนมากก็จะออกหลังจากที่ผ่านมติครม. 30 วัน แต่ว่า มติครม.ไปผ่านเดือนมิถุนาจนปัจจุบันเนี่ยตุลาแล้วนะครับ ยังไม่ได้มีการออกราชกิจจานุเบกษามา ก็อาจต้องรอต่อไปนะครับ ต้องรอต่อไป ทีนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องว่า มาตรการของการลดหย่อนภาษีเนี่ย มันมีอะไรบ้างและใครสามารถทำได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ คนที่จะขอลดหย่อนภาษีเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ห้ามเป็นนิติบุคคลบจก.ห้างร้านต่างๆทำไม่ได้นะครับ อันดับที่2มิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยต้องเป็นประเภท1เท่านั้นนะครับ ประเภท1ก็คือบ้านอยู่อาศัยนั่นแหละนะฮะ เพราะส่วนมากเนี่ย มิเตอร์ประเภท1ก็จะคือมิเตอร์ประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับ ยกเว้นว่าเป็นบ้านอยู่อาศัยนานมากๆแล้วอยู่ๆเปลี่ยนมาเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็คงยังเป็นประเภท1อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกห้างร้านออฟฟิศต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นมิเตอร์ประเภท2 วิธีดูว่ามิเตอร์ของบ้านท่านเป็นประเภทไหน ให้เอาบิลค่าไฟฟ้ามาดูครับ จะมีตรงกรอบด้านบนที่เขียนว่าประเภทมิเตอร์นะ ตัวเลขไหนที่นำหน้าตรงนั้นอยู่ก็คือเป็นประเภทนั้นๆเลย เช่น ตัวเลขในบิลค่าไฟผมมันเขียนว่า 1.1.2 1 นำหน้าใช่ไหม นั่นแหละคือประเภท1แล้ว ต่อมาคนที่ขอลดหย่อนภาษีเนี่ยจะต้องเป็นชื่อตามหัวบิลค่าไฟเท่านั้นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นญาติพี่น้องอยู่ในบ้านอันนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นชื่อคนขออนุญาตติดตั้งระบบโซล่าเท่านั้น ซึ่งชื่อคนขออนุญาตติดตั้งระบบโซล่าเนี่ยก็ต้องเป็นชื่อเจ้าของมิเตอร์นั่นแหละนะครับ ก็ถ้าอยากจะไปลดหย่อนภาษีให้ใคร เช่น ปัจจุบันชื่อมิเตอร์เป็นชื่อ คุณพ่ออยู่แล้วคุณพ่ออาจจะ เกษียณแล้วไม่ได้มีฐานภาษีอะไรเยอะ อยากจะลดหย่อนภาษีไปเปลี่ยนชื่อมิเตอร์ก่อน อันนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ระบบโซล่าที่สามารถทำลดหย่อนภาษีได้นะครับ จริงๆตอนแรกเนี่ยเท่าที่ผมอ่านเป็น white paper แรกของทาง กระทรวงพลังงานที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแค่ on grid เท่านั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการ revise และไม่ใช่แล้วนะครับก็สามารถทำเป็นระบบ Hybrid ด้วยก็ได้ซึ่งผมว่าดีนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยลูกค้าส่วนมากก็ติดตั้งเป็นระบบ Hybrid เป็นหลักนะครับมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ on grid ก็อาจจะติดตั้งมีบ้างแต่น้อยกว่านะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ราคาก็ถูกลงทุกวันทุกวันเลยนะฮะทำให้การติดตั้งเป็นระบบคู่แบตเตอรี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะจูงใจให้กับคนที่ต้องการเล่นระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องการติดตั้งนะทีนี้นอกจากว่าติดตั้งเป็นระบบ Hybrid ได้แล้วนะครับกำลังติดตั้งเขาให้ไม่เกิน10กิโลวัตต์ peak นะครับอันนี้สำคัญนะครับคำว่ากิโลวัตต์ peak เนี่ยคืออะไร กิโลวัตต์ peak เนี่ยคือเป็นกำลังผลิตฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หมายความว่าไม่ใช่ผลิตฝั่ง AC นะเช่นคุณติดตั้งอินเวอร์เตอร์5กิโลวัตต์ใช่ไหมครับแล้ว ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์6กิโลวัตต์เนี้ยอยากเบิ้ลไปหน่อยกลัวแดดไม่แจ่มจะได้มีกำลังผลิตสูงๆ อันเนี้ยเขานับที่6กิโลวัตต์ peak แล้ว นะครับ ถึงแม้ว่าอินเวอร์เตอร์คุณจะ 5K ก็ตามก็เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับ อันดับต่อมาเขาบอกว่าถ้าระบบของคุณเนี่ยมันมีการติดตั้งระบบโซล่าไปแล้วนะครับ และอยากติดตั้งเพิ่มเพื่อทำลดหย่อนภาษีของปีนี้ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขนาดกำลังติดตั้งรวมเนี่ยห้ามเกิน10กิโลวัตต์ peak เหมือนกันเช่น บ้านติดตั้งไปแล้ว 3K ใช่ไหม วันนี้อยากติดตั้งเพิ่มอีก 5K ทำได้ไหมทำได้เลยนะครับเพราะว่าขนาดกำลังรวมเนี่ยมันคือ5บวก3เป็น8กิโลวัตต์นะครับ ก็ต้องดูว่ากิโลวัตต์ peak ของแผ่นโซล่าเนี่ยมันเป็นขนาดเท่าไหร่ก็พยายามอย่าให้มันเกิน10กิโลวัตต์ peak แล้วกันนะครับส่วนสมมุติว่าติดตั้งไปแล้ว 3K อยากติดตั้งใหม่ 5K แล้วก็ไอ้ 5K เนี้ยอยากเพิ่มแบตเตอรี่ไปด้วยทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน นะครับทำได้เหมือนกันแต่ว่า คุณจะสามารถเอาแค่ค่าลดหย่อนภาษีเนี่ยของระบบ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เท่านั้นเนี่ยมาใช้ได้ งงไหมสมมติว่า ออกบิลแยกแล้วกันเช่นบิลแบตเตอรี่แล้วก็บิลตัวระบบแผ่นโซล่า ถ้าออกบิลแยกแบบนี้ บิลแบตเตอรี่ไม่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับจะเอามาได้แค่บิลของตัวแผ่นโซลาร์เซลล์ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขก็คือออกบิลรวม ไปซะนะครับให้เป็นระบบโซล่า Hybrid ก็ได้นะครับโดยเป็นตัวเลขก้อนเดียวกันอันนี้ก็สามารถเอาบิลรวมเนี่ยมาทำลดหย่อนภาษีได้นะครับ ก็สูงสุด 200,000 บาทนะครับสำหรับระบบ ติดตั้งโซล่าที่สามารถเอาเม็ดเงิน ลงทุนเนี่ย 200,000 บาทไปลดหย่อนภาษีได้นั่นเองนะครับเต็มที่สูงสุดนะก็ สำหรับใครที่สนใจก็ลองติดตามดูครับว่าราชกิจจานุเบกษาของเรื่องนี้จะออกมาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะมีทำการอัปเดตแน่ๆแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอ ทาง ราชการหรือว่ารัฐบาลเขาทำการ กำหนดวันที่แน่นอนออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ